สวัสดีครับผม สังคมยอดนิยมครับ จำหน้าตากันได้บ่นอ ร๊อคเอ๊าะเย๊าะสังคมยอดนิยม <laughs> ตอนนี้อยู่บ้านสวนของผอ.ขวัญชัยครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศย่ำแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าครับ อยู่บ้านค่ายครับเนี่ยโอ้บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีเลยครับพี่น้อง เปิดเพลงร๊อคเอ๊าะเย๊าะมาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยประกอบภาพเจ้าของ บ่น่ะ ถ่าย เดี๋ยวก็เยอะไปด้านหลังให้พ่อแม่น้องเขาเบิ่งครับ บรรยากาศดีดีครับ ว่าใช่ละ หมดแล้วมีแต่สวนลองกองสวน บักเงาะ สวน โอ้มีหมดตัวอย่างครับ ละมุดล่ำหยอกล่ำใยชมผอกชมโพ ครับ เนี่ยบรรยากาศดีดีครับ อยู่ผู้เดียวแล้วครับตอนเนี้ย <laughs> เป็นเจ้าของบ้านแล้วครับเนี่ย เจ้าของเขาบ่อยู่เนี่ย ว่านะถ่ายคลิป บรรยากาศดีๆครับผมพี่น้อง <laughs> โอ้ย เราก็ยอมาแล้วเราก็ยอมาแล้วพี่น้อง <laughs> ถ่ายหน้าตาให้พ่อแม่น้องเขาเบิ่งซื่อดอกมันโดนแล้วบ่เคยเห็น เพิ่งสิล่ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อแฟนๆที่ให้การติดตาม เพลงใหม่สังคมยอดนิยมครับ เอ๊ะหาภาพดีๆมาแจ้งๆอ้ายคนบ่ใหญ่อ้ายบักขามกอเดียวพี่น้อง